มึงช้า เออ น่ะ นอน
นอนลูก นอน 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 ง่วงอะ <laughs> จับ จับ
ไปไหน
ดีดมัน ดีดมัน
มึงจะเรียกว่ากูไปไม่ได้หรอก มึงจะเรียกว่ากูไม่ได้ พอทำสู้ไม่ได้ก็ร้อง มึงสู้กูเหรอ มึงสู้เหรอ มึงสู้เหรอ สองมือเลยกูอะ มึงสู้เหรอ มึงสู้กูเหรอ เอาสิ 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 มึงสู้เหรอ มึงสู้พ่อเหรอ มึงสู้เหรอ เอาสิ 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 หยุด
นอนลูก นอน นอน นอน
อยากเล่น แต่กูอยากจะออกมากกว่า อาการเหมือนหงุดหงิด กูจะพาลแล้วตอนเนี้ย กูจะพาลแล้ว กูจะกัดแล้วตอนเนี้ย กูจะกัดแล้ว กูจะกัดแล้วตอนเนี้ย แหม ทำเขาไม่ได้ก็ร้อง พ่อทำอะไรให้อะ จับไม่